สิทธิอำนาจและงานของคริสตจักร คริสตจักรไม่ใช่สังคมอยู่กับที่ แต่รับพลังและนำทางจากพระคริสต์ผู้ทรงให้สิทธิอำนาจทำงานของพระองค์ให้สำเร็จ คริสตจักรไม่ได้สร้างความจริงแต่รักษาไว้ ประดุจเสาหลักของความจริง ต่อสู้เพื่อความจริงของพระเจ้า คริสตจักรจึงต้องทำตามอัครทูตทั้งในมาตรฐานของคำสอนและการกระทำ คือนอกจากรักษาและต้องประกาศความจริงนี้ และสิ่งที่ประกาศนั้นต้องเป็นความจริงด้วย คริสตจักรต้องคิดและปฏิบัติตามพระคัมภีร์และรักผู้อื่น ผู้นำคริสตจักรควรได้รับการส่งเสริมให้มีอำนาจเพียงพอ เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่มีระเบียบวินัยมั่นคง ผู้นำควรมีชีวิตส่วนตัวที่มีคุณธรรม และมีมาตรฐานการสอนที่เชื่อถือได้ อย่าละเลยการขาดระเบียบวินัย การประพฤติผิดศีลธรรม และการแตกแยกในคริสตจักร แต่ควรจะผ่อนปรนได้ เพื่อให้โอกาสแก่ผู้กระทำผิดปรับปรุงตัวใหม่ และได้รับการอภัยจากครอบครัวของพระคริสต์ ความชั่วร้ายจะห้อมล้อมคริสตจักรทั้งทางจิตวิญญาณและด้วยคำสอนผิด แต่อำนาจของความชอบธรรมจะมีชัยชนะเหนือกว่าความชั่วร้ายได้ คริสตจักรควรต่อสู้กับความชั่วร้ายโดยระแวดระวังอยู่เสมอ และตั้งใจเด็ดเดี่ยวที่จะมีชีวิตเพื่อความจริงนั่นเอง ก่อนพระเยซูเสด็จขึ้นไปสวรรค์ได้ให้คำสั่งแก่สาวกซึ่งคริสตจักรต้องเชื่อฟังด้วย นั่นคือคำสั่งสอนชนทุกชาติให้เป็นสาวก เราจึงต้องประกาศไปทั่วโลกอย่างจริงจังด้วยใจยินดี ว่าพระเยซูคริสต์ซึ่งถูกตรึงอยู่บนกางเขน เพื่อไถ่บาปของโลกนี้ ยังทรงพระชนม์อยู่ และทรงเป็นพระเจ้า ทุกคนที่สารภาพบาปและเชื่อในพระองค์จะได้รับการให้อภัย และพระวิญญาณของพระองค์จะทรงสถิตอยู่ด้วยนั่นเอง พระคริสต์ไม่ต้องการให้คริสตจักรประกาศพระวจนะโดยไม่ได้ปฏิบัติตามการรับใช้ปรนนิบัติของคริสตชน เป็นส่วนหนึ่งของการประกาศ ทั้งการประกาศและการปฏิบัติตนจึงจำเป็นในพระราชกิจของพระเจ้า โดยมีพระคริสต์เป็นตัวอย่าง พระองค์ให้อาหารแก่ผู้ที่หิวโหย รักษาผู้ป่วย และนำความหวังมาสู่ผู้ที่หมดหวังนั่นเอง ทรงร่วมรับรู้ความต้องการของมนุษยชาติ คริสตจักรตั้งอยู่เพื่อเทิดพระเกียรติของพระเจ้า ไม่ว่าจะทำอะไรต้องมีจุดหมายเพื่อสรรเสริญพระเจ้า ด้วยการนมัสการที่ซื่อสัตย์และสะท้อนความรักของพระองค์ เดินตามพระคริสต์ และจะต้องทนทุกข์กับพระองค์ด้วย พระองค์กล่าวว่าเวลาที่สิ้นพระชนม์นั้นแสดงถึงพระเกียรติสูงสุด ดังนั้นการทนทุกข์และพระเกียรติที่มีอยู่ในพระราชอาณาจักรของพระเจ้าจึงรวมอยู่ที่พระเยซูคริสต์